ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้าใจว่าคืนนี้ยังอยู่ที่อินเดียนะครับแต่พรุ่งนี้จะไปดาวอสสวิตเซอร์แลนด์คราวนี้ไปนานครับคิดว่าจะเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่รับตำแหน่งที่ไปต่างประเทศค่อนข้างยาวธรรมดาก็วิ่งอยู่แถวอาเซียนนะครับบินแถวอาเซียนเนี่ยบางทีก็วันเช้าไปเช้าเย็นกลับนะครับหรือครั้งอย่างมากคืนหนึ่งคราวนี้ไปสองประเทศครับประเทศแรกที่ไปอินเดียไปมาสองวันแล้วนะครับเข้าสู่วันที่สามนะครับไปวันแรกนั้นก็ไปทัชมาฮาลนะครับได้มีโอกาสไปทัชมาฮาลแต่วันที่สองนั้นก็เข้าร่วมงานจริงๆไปครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างจะได้รับเกียรติจากอินเดียทีเดียวครับเพราะว่าถือว่ามีเป็น Guest of Honor เป็นแขกเกียรติยศของรัฐบาลอินเดียถามว่าแขกเกียรติยศมีกี่คนมีคนเดียวนะครับปีหนึ่งเขามีคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้วันชาติอินเดียปีนี้เนี่ยไปฉลองวันชาติกับเขาเนี่ย ไทยได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีมานโมฮันซิงห์นะครับของอินเดียนั้นก็ให้การต้อนรับ นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์อย่างสมเกียรติเลยนะครับเพราะว่า ผมดูจากภาพแล้วก็ฟังจากที่น้องๆเขาเล่ามาให้ฟังเนี่ยนะครับบอกว่าเต็มที่ สิ่งที่น่าสนใจก็ตรงนี้ครับทำไมเราต้องพึ่งอินเดียและทำไมอินเดียต้องพึ่งเราจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเป็น เป็นอะไรที่เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอินเดียมานานนะครับคนอินไทยเชื้อสายอินเชื้อสายอินเดียนะครับแหมผมเกือบจะสลับกันคนไทยเชื้อสายอินเดียเนี่ยมีจำนวนมากนะครับในประเทศไทยแล้วมาอยู่กันเป็นชุมชนใหญ่แล้วก็มี อำนาจทางเศรษฐกิจครับคนอินเดียเชื้อสายอินเดียค่อนข้างขยันครับมาทำมาอยู่เมืองไทยนี่ร่ำรวยเดี๋ยวนี้ยึดคอนโดแถวสุขุมวิทเป็นตึกๆเลยนะครับเราไม่ได้ยึดนะครับคือลงทุนแล้วก็พัฒนาแล้วก็มีธุรกิจมากเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เชื่อมต่อกันระหว่างไทยอินเดียเนี่ยมีมาช้านานแต่พอในยุคพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยเราไปเปิดเขตการค้าเสรีกับอินเดียเพราะฉะนั้นธุรกิจก็ยิ่งยิ่งเติบโตใหญ่นะครับอินเดียก็มองไทยว่าเป็นจุดสำคัญในเป็นตัวที่จะสามารถเป็นกระดานหกกระโดดไปในประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับในอาเซียนที่จะเปิดเขตการค้าเสรี สองพันสิบห้า ไทยเองก็มองอินเดียครับเพราะว่า นอกจากที่เราจะต้องคบจีนเพราะจีนเป็นมหาอำนาจที่กำลังเติบโตใหญ่นะครับในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกถัดจากจีนก็คืออินเดียที่เป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ คนอินเดียถึงแม้จะมีความยากคนยากจนจำนวนมากแต่คนที่ร่ำรวยก็ มีมากขึ้นเยอะนะครับไม่แพ้กับจีนเลยนะฮะแล้วก็มีเมืองใหญ่ๆที่เป็นเมืองเจริญเติบโตทั้งคนอินเดียเนี่ยก็มีการศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องคณิตศาสตร์เนี่ยค่อนข้างจะเก่งนะครับใครที่ไปเรียนในสหรัฐจะรู้เลยนะครับคนที่เป็นคนสอนวิทยาศาสตร์คนที่เป็นสอนคณิตศาสตร์นี่เชื้อสายแขกทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับแล้วก็หลายประเทศแม้กระทั่งอเมริกาเองก็ให้ความสำคัญกับอินเดียเพราะฉะนั้นเราไปอินเดียครั้งนี้ได้ประโยชน์มหาศาลที่ ที่เราสามารถเชื่อมต่ออีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ผมคิดว่าจะเป็นตัวสำคัญจักรกลสำคัญที่เราจะกระจายความเสี่ยงของเรานอกจากเปิดตลาดกระจายความเสี่ยงแล้วก็กระจายการลงทุนนะครับเกิดมีปัญหากับจีนเรายังมีอินเดียที่จะคบได้ที่จะทำธุรกิจด้วยได้เราต้องทำอย่างนี้ครับเพราะเราเป็นประเทศเล็กนะครับประเทศใหญ่ๆเวลาเขามีปัญหาเนี่ยเวลาเขาทรุดตัวทีอย่างตอนนี้อเมริกาทรุดตัวเนี่ยเราก็พึ่งจีนอยู่เหมือนกันในการที่จะขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดปกติแล้วเราก็ต้องทำจากอินเดียท่านนายกรัฐมนตรีบินไปดาวอสอันนี้เป็นระดับอินเตอร์เลยนะครับ World Economic Forum ใครเปิด ซี เอ็น เอ็น ตอนนี้มีแต่เรื่องนี้นะครับจริงๆฟอรัมนี้เนี่ยเป็นฟอรัมที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องเป็นบุคคลซะเป็นส่วนเยอะ นะครับการเข้าไปคราวนี้ในนายกรัฐมนตรีจะเข้าไปอยู่ในเวทีที่พูดเรื่องบทบาทของผู้หญิงและการเป็นผู้นำผู้หญิง นะครับแล้วก็จะมีการจัด Thai Night Thai Night ก็คือเชิญนะครับนักลงทุนเนี่ยมา งานงานเลี้ยงเปิดงานเลี้ยงเลยนะครับแต่คนที่มาเป็นนักลงทุนที่มาเนี่ยมันใหญ่ๆทั้งนั้นระดับ ซี อี โอ ทั้งนั้นท่านจะเจอ ซี อี โอ ของโคคาโคล่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกหลายองค์กรเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสที่จะเชิญชวนแล้วก็สร้างความมั่นใจสิ่งที่นักลงทุนต่างประเทศขณะนี้ต้องการรู้จากคนเมืองไทยเนี่ยก็คือความเสี่ยงทางการเมืองลดลงไปอย่างนายกรัฐมนตรีก็สามารถบอกได้ว่าประชาธิปไตยแล้วนะฉันมาจากการเลือกตั้งตรงนี้จะสร้างความมั่นใจในอีกระดับระดับหนึ่ง พอปีที่แล้วเกิดเหตุการณ์อุทกภัยนักลงทุนก็จะบอกว่าอ้าวความเสี่ยงทางการเมืองลดความเสี่ยงที่จะเกิดภัยพิบัติเนี่ยเป็นอย่างไรนายกรัฐมนตรีก็คงจะต้องเอา แผนป้องกันอุทกภัยซึ่งแถลงไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยไปเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็กลับมาก็ยังจะต้องมีงานที่ต้องทำอีกเยอะในการที่จะสร้างความมั่นใจตรงนี้ ส่วนที่เป็นส่วนที่เรียกว่าน่ารักดีไหมเรียกว่าสวยงามก็แล้วกันนะครับ Daily Mail ของอังกฤษนะครับ Daily Mail เอ้ยไม่ของอินเดียนะครับ Daily Mail ซึ่งมีเครือข่ายจากอังกฤษแล้วมาอยู่ที่อินเดียด้วย Daily Mail ออนไลน์เนี่ย ลงบทความเบาๆนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามีสัญลักษณ์ที่สำคัญก็คือเรื่องของแฟชั่นการแต่งกายของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับลงแล้วก็ชมบอกว่านายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้เนี่ยแต่งกายเนี่ยไม่ได้แพ้ผู้นำหญิงคนอื่นๆในโลกเลยนะครับแล้วก็สามารถนำแฟชั่นบอกว่าเขียนเลยนะครับบอกว่าแต่งตัวได้เหมาะสมเลือกเสื้อผ้าได้ดีนะครับ กระชับทำงานได้เป็นแต่ในขณะเดียวกันยังคงความสวยงามอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันไปทั่วโลกนะครับ ในหลายประเทศครับพอมีผู้นำหญิงเขาก็ดูว่าแต่งกายอย่างไรแต่งแฟชั่นอย่างไรนะครับถ้าไม่มีเนี่ยเขาก็ไปดูที่ภรรยาอย่างมิเชลโอบามาภรรยาของบารักโอบามาเนี่ยก็จะถูก ดีไซเนอร์แฟชั่นเนี่ยวิพากษ์อยู่เหมือนกันนะครับบางคนก็ชมบางคนก็วิพากษ์ขณะนี้นายกรัฐมนตรีเราขึ้นไปในระดับโลกแล้วครับเป็นใบเบิกทางพอสมควรนะครับในวงการแฟชั่นไทยนะครับตรงนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศทั้งในเชิงภาพลักษณ์แล้วก็แสดงความเป็นภาวะผู้นำนะครับการแต่งกายที่ดี ฝรั่งเขาก็ ต้องทึ่งเป็นธรรมดานะครับนั่นก็คือถอดสลักข่าวสำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมมีข้อคิดเห็นประการใดนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ ส่งมาได้เสมอนะครับหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ bangkokvoice ดอท คอม ถอดสลักข่าวจะเป็นรายการที่มีห้าวันครับแล้วก็จะสลับกันมาจัดรายการนะครับท่านผู้ชมโปรดติดตามทุกวันนะครับ สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครับสวัสดีครับ